Hey, what's up? Yeah, we're hosting tonight. You free? Yeah.
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ปู่หลาวจะพาเพื่อนๆแล้วก็ญาติๆนะครับ ไปจองหมอลำแพรวพราวที่บ้านหินเหล็กไฟนะครับ วันนี้กำลังจะเดินทางนะรอคณะมาจากอำนาจเจ้าภาพใหญ่ก็คือโรงเส้นโรงเส้นที่อำนาจเจริญจะไปจองหมอลำแพรวพราวนะครับ ที่บ้านหินเหล็กไฟวันนี้ ตามไปดูนะครับ จองไปไหน จองไปใส่กฐินปีหน้านะครับ ปีหน้า ออกพรรษา โอเคนะครับ
วันที่
ให้เฮียเบื้องน้ำเนเด้อ
ได้ค่ะ
พอดีมาถึงมือเนาะ ไม่พอดีไอ้พี่นิลุยบอกเพิ่นว่าพอดีว่าจะมาพรุ่งนี้เพิ่นบอกว่าพรุ่งนี้ไม่อยู่ก็เพิ่นก็เลยบอกว่ามาวันนี้มีอะไรสดงามเลยโอเคก็เลยมา
เดี๋ยวจังไทยเพิ่นแสดงหลายๆมีหางเครื่องรอบแห่งไทยงามใจเย็นใจเย็น
ฝนมันตกอะพี่มันก็เลยสาเนี่ย
เดี๋ยว เฮียว่าสิเอาตำมะฮุงมาตำกินอยู่นี่ได้อยู่บ่พอเฮียเอาใส่มาเต็มรถเบิดแล้วเนี่ยกิน
พี่นั่นอยู่หันกับมี่
เหลือแต่เห็ด
โคกเอียงกับมี่เบิร์ดค่ะอยู่หันไปตาม
เอามาเบิดแล้ว
อ่ะเรามาร่วมกัน
ติดตามสู่พี่น้องอุบลกินนี่ล่ะ
น้องนอนหรือยังคะ
น้องอยู่กับป่าค่ะ
อ๋อน้องนาริตะแม่ FC นะนี่แม่ดูตัว
เออเจนิดเราดีใจ
เขานี่ผู้นี้ดีใจค่ะ
เออ
ผู้นี้ก็ยังก่อ FC ยังก่อ
FC ผู้ใหญ่บ้าน
เอ้ย
อยู่อันยังก่อ
เออ
น้ำล่ะ เอาไปเป็นเงินดิล่ะ
เป็นเบอร์ไหนแต่อยู่ฟินแลนด์
บ่โอ้โหเจเดือนจะเบิ่งกันอยู่ฟินแลนด์พุ่นน่ะ
เราเป็นผู้บ่าวสำหน่อย
เบย
เพิ่นไปไหน
เอาเจ้าทายเอาเพิ่นเจ้าคือบ่เข้าเขาทายน้ำเบิ่นติล่ะ
ขอ
จังหวัดเพิ่นขึ้นแสดงล่ะ <coughs> ฮะ
บ่เป็นอย่างนั้นมันสิ
ตัวเล็กมากเล็กเนาะพี่น่ะดูไปกับไปบอยสิ
ขออนุญาตยืนเนาะ
อืม
ว่าคือคนละหุ่นเลยวะ
คือทวงกันจังสั่นวันนี้เจ๊ก็ได้
โอ้ยเนาะบอก
เจ๊เย้าลูกเจ๊เย้าลูกแล้วเจ๊เย้า
ไปไปไทยนะ
อืม
ไปเยอะๆเดี๋ยวถ่ายให้มาเป็นเวทีไปไทยแล้ว
อืม
สวยมาก
เดี๋ยวต้น
อืม
นาริตาไม่อยู่
อืม
เวลาไหล
เอาแม่
ก็ป่าค่ะ
เด็กใกล้อ่ะให้เด็กใกล้นะ
ได้ยี่บ่นี่กดเอาโหลดได้ดิ
ก็ลดแล้วเฮีย
ครับ
เฮียหมีเข้าไปเร็ว
ไปอีกแล้ว
เฮียผู้ละคางบ่เฮียขอลองเฮียผู้ละคางเอาเจ๊อย่าพาไปเฮียให้เฮียเพิ่นเนี่ยเพิ่นเจ้าภาพใหญ่แล้วนี่เจ้าภาพใหญ่แล้วครับเพิ่นที่มาจองนี่ครับ
เส้นชอค่ะ
นี่ลุย
อันนี้ก็คือเจ้าภาพ
ท้ายแล้วบ่
ใช่ค่ะ
ท้ายเพิ่นในกล่องแพงๆน่ะ
ไทยเอาโหลดได้กัน
อืม ลุยเฮียสิมากินข้าวอยู่นี่แต่เฮียเตรียมมาแล้วเฮียสิมาเฮ็ดกินเด่นอยู่
เขากำลังกางเต็นท์พอดีเนี่ยจะเอาตัวไปนั่ง
โอ้นางกินพุ่นแล้วบ่
ไปเบิ่งหุ่นแล้วเนี่ยจะเสด็จเบิ่งคนล่ำ
โอ้ยได้เกรงใจเพิ่นเนาะ เฮียมาอะไรบ้างวันนี้
ผม
มาจองหมอลำไปกับงานกฐิน
ไปงานกฐิน
ของเสียหมี
โลกเสียนโลกเสียน
เจ๊มาจองหมอลำไปงานอะไรครับ งานอะไร
งานก
งานกฐิน
งานกฐิน
ปะออกพรรษาแล้วพุ่น
ปีหน้าค่ะ
ปีหน้า ปีหน้าปีนี้พระท่านแล้ว
ปีนี้คิวเพิ่นไม่ว่าง
ประมาณ24 25เดือนพฤศจิกา
งานเข้าล็อก
จองข้ามปีนะ
จองข้ามปีเข้าล็อกเลย เข้าล็อกเลย
คืนวันเสาร์คืนวันเสาร์
ในมอสครับในมอส
เข้าล็อกเลย
ไปแจ้งทางที่
เรารีบมีอยู่เบียร์หนึ่งเบียร์เจไก่มีอยู่3 ขวด
ก็เลยไม่รู้ว่า
เจ๊ดีใจบ่เห็นดารานะ
ค่ะ
เจ๊ก็สวยคือกันเจ๊ก็สวยกัน
ปิดห่านว่าตะบายสองเลยค่ะนี่
บอกโอ้ยสุดยอดสุดยอด
เพิ่นก็รับเต็มใช่เพิ่นก็รับ แต่ว่าเขาเพิ่นบอก
เราค่อยเก่ง
พวกนี้หมายถึงมาทั้งดนตรีเด้ใช่ใช่เกี่ยวกับเวทีใช่ค่ะ เพิ่นบอกว่า150,000
จะร้อน
เส้นหยังนี่พยานบ่
แม่นค่ะ
โอ้เพิ่นมาจองหมอลำเจ้เดือนนี่เป็นพยานครับ เดือนพฤศจิกาปีหน้าอ้าวแพรวพราวเด้อครับพี่น้องตามไปเบิ่ง อยู่หัวตะพาน ปีหน้า25
กาปี6 25
นั่นเสียมีว่า25พฤศจิกา ปี66เจ๊เย้าก็แจ้งว่าปี66เลยครับท่านผู้ชมตามไปเบิ่ง เฮาต้องตามไปได้เฮานี่ เฮาพาหมอลำไปเนาะเฮาต้องตามไป เจ๊เสีย เบิ่งพี่น้อง มาจองหมอลำมื้อนี้มาเห็น ตลกรุ่น ที่สืบใจครับเจซีครับเจซีก็มานี่ครับ
ย่างกินซีไปน้ำแม่จ้า
นี่เด้น้องลูกสาวหลาข่อยให้มันอยู่โดนแล้วนี่ ลูกสาวหลาข่อยพี่โจมาอยู่พี่โจเขามา พุ่นอยู่พุ่น พุ่นเดี๋ยวมันเอาแนวกินแม่พี่น้องมาจากอุบล เฮ้ยแล้วเราบ่เฮือนน่ะแล้วเราบ่ เฮ็ดจักล้าน3 ล้านบ่ ครับ มื้อนี้มาจองหมอลำครับแพรวพราวแสงทองฟินแลนด์ครับ พาเจเย้ากับเฮียหมี มาจองเรียบร้อยแล้วครับ เพิ่น
อันร้านนี้ก็จะซื้อพ่อ
JT การไฟฟ้า เพิ่นว่าถามซื้อร้าน
ยินดีต้อนรับทีมงานเจ้าภาพมาจากอำนาจเจริญด้วยนะคะ มาจากหมอลำกับบ้านเพิ่นพอดีมือไล่สดพอดีนะเพิ่น ขอบคุณคุณพ่อจากร้านเจทีการไฟฟ้าด้วยนะคะที่พาทีมงานเจ้าภาพนะคะมา หาหอดหมองหอดบรอนซ์แล้ว
แม่บ่เอิ้นเป็นผู้ไทย ก็ใส่เกิดอยู่ แม่นบ่ เอาเกิดมานำ
น้องก๊อฟก๊อฟไปเอากันกล้องไลฟ์สดน้องโกกีมาไลฟ์สดเลยค่ะเพราะว่าโกกีก็นั่งไลฟ์อยู่
เพราะว่า
หน้าเพจพี่
เหตุการณ์นะครับ เหตุการณ์มาจ้างหมอลำครับ เพิ่นเอิ้นขึ้นเบิดเจ้าภาพมาถ่ายรูปนำครับ โอ้ยดีใจหลายดีใจหลายดีใจหลาย
ไม่หายนะไม่หาย สัญญาณกีตาร์จีไม่หายเลย
เอากล้องได้ก่อนเอิญเนี่ยจ้ะ
เอียงต่อ ล็อกตัวโดนแล้ว
สอง เข้าเลยไข่เดือนมาแล้ว สาม สอง หนึ่ง ยิ้มนะคะ
ดีใจหลาย ทั้งเจ้าภาพทั้งหมอลำดีใจหลาย เบิ่งเอาครับพี่น้อง มื้อนั้น 25 พฤศจิกา เดือนปี 66 นะครับ เจอกันที่อำเภอหัวตะพานครับ
เตรียมโต๊ะไว้เลยเด้อค่ะพี่เด้อ 25 พฤศจิกา 2566 นะคะ โอ้ หมั่นยืนเด้อทีมงานเฮา
โอ้ยเนาะ
อาจารย์ต้นหมั่นยืนเด้อ ห้ามลาห้ามป่วยห้ามตายเด้อพี่ลุย
เออ
จองข้ามปี
ยกโป้แน่นี่ลุย ยกโป้แน่ สองโป้เลย สองโป้เลย
ปีนี้ปี 65 ปีหน้าปี 66
เป็นไงครับอาจารย์เต๋า เดือนแล้วบอก
เดือนพฤศจิกา เดี๋ยวเตรียม ไล่ไปเลยก็ได้ ไล่ทักทายพี่น้องไปซะก่อน
เอาหยังมาไต่ขา เอาหยังมาไต่ขา แล่นขึ้นบ่ออกให้ได้
แม่มานั่งนี่ได้เลย อาจสิหกได้จักหน่อย อาจสิชื้นได้จักหน่อย
บ่เป็นหยังครับ ฝนจะตกก็พอ
พ่อบิ๊ก อันสิถ่ายคู่บ่ค่ะ กับแพรกับบิ๊กบ่
เอาแม่เจ้าภาพเพิ่น เจ๊เย้าเพิ่นเชิญไทย เอามาหน้าเวทีครับ แบบหน้าเวทีเพิ่นว่า เจ้าภาพใหญ่ครับ เจ้าภาพใหญ่ครับ ขอหน้าเวทีเลยครับ เพิ่น หมอลำเพิ่นนี่ขอหน้าเวทีครับ เจ้าภาพใหญ่ เจ้าภาพใหญ่เพิ่นว่า โอเคเลย สนุกสนานมากครับ น้องล่ะ น้องทำไมไม่ขึ้น น้องขึ้นไปหาแม่เหรอ ไปถ่าย ไม่ถ่ายเหรอ ไม่ถ่ายเหรอ เจ๊เอาอีกไหมครับ สักภาพเอาไหม ขึ้นไปเอาอีกเหรอ ครับ สวัสดีครับ
น้องมิกถ้าโอเคแล้วบอกด้วยนะมิกนะ
ถ่ายแม่ ถ่ายแม่ ถ่ายขึ้นไปถ่ายแม่ จังได๋เพิ่นลงได้บัดนี้ เพิ่นสิให้เฮานั่งเบิ่งเลย
เพิ่นเติมเตรียมตัวเขานั่งเลย
เจ้าภาพ
เอาขึ้นไปถ่ายเพิ่นแล้วค่ะ
ได้นำพริกนี่ ตัวถ่ายพริก
ถ่ายแล้ว หนูถ่ายแล้ว
เอาเราถ่ายตรงนั้นเลย หลังเวทีบ่
จีที่เราอ่ะ มีอยู่ เส้นนี้จี
ขอถ่ายหน่อย เพิ่งมา
เชิญค่ะ เชิญค่ะ
ถอดแมสหน่อยต้น
น่าเกลียดกว่าเดิมอีกเส้นเนี้ย
ถอดแมสเลยถึงถ่ายสวย ถอดแมสเลย ถอดแมสเลย
อ้าว เจ๊ต้อม มาทีหลังก็สิได้ขึ้นก่อน
เจ๊ต้อมสิร้องเพลงเด้อครับ มื้อนี้เจ๊ต้อมสิร้องเพลง เออเอาแมสออกแล้วเอาหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม อ้าวเพิ่นดีใจเฮาก็ดีใจ
ขอบคุณค่ะ พี่น้องเอ้ยผู้ใดอยากจ้างหมอลำกับเฝ้าจ้างไว้ข้ามปีได้อค่ะเด้อ
เออ
เจ้าภาพเพิ่นมัดเซ็นสัญญาไว้เลยจอง
เออ
ล็อกมือไว้อย่างดี
เออ
อย่างหมอลำบัว
เออ
มันยื่นได้
มันยืน <laughs> มันยืน
แบบสดๆนะคะ อุ้ยอยากอายเด้อเนาะปกติมีแต่กล่องเบิ่ง
ไลฟ์เปิด สู่สาธารณะเอาทีมงานเราไป
ครับพี่น้องหลังจากจองหมอลำเสร็จแล้วนะครับทำสัญญาเสร็จแล้วรู้สึกจะหิวข้าวนะครับ กำลังมารวมอยู่ข้างหลังนะครับ หลังสำนักงานหมอลำ หิวข้าวครับส้มตำครับ หมูย่าง เจนิดก็โชว์ไปแล้ว หนึ่งถาดหนึ่งจานหนึ่งใหญ่ครับ ผมเอาปลานิลมาเสริมให้2 ตัวนะครับ
ไวน์2 ขวดค่ะ
แล้วก็ มีหมูทอดด้วยครับ มีหมูยอด้วยนะครับ มากินด้วยกัน
เดี๋ยวเล่นน้ำแถวนี้
เจ๊ยาวสบายใจได้ยังจองเสร็จแล้ว
เรียบร้อย
มากินตำฮุงเจนางบาทนี่ ปูนตำฮุงแล้วเพิ่มหมดโอ้เต็มเลยพี่น้องเอ้ยมากินน้ำกันเด้อ หลังจากจองหมอลำแล้วหิวเข่าครับบาทนี้ มายืนกันอยู่ข้างหลังฝนกระตกลิ้นย่อยๆบาท มากินน้ำกันท่านผู้ชม
เจ๊เมื่อกี้บนลงคกไปทำผิวออก
ลงไม้บ่ลงไม้บ่เจ๊ใส่ไม้บ่เจ๊เย้า เจ้าของโรงเรียนชอรัตติเดชนะครับ มาจองหมอลำวันนี้น้องแพรวพราวกับ น้อง บิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ที่ บ้านหินเหล็กไฟ อำเภอเลิงนกทายะโสธรนะครับ จองหมอลำแล้วก็หิวเข่าวเสร็จแล้วป่ะนี่ หิวเข่าวป่ะนี่ แซ่บบ่ครับเจ้าของตำเองครับ สุดยอดเลยเนาะเจนินเนาะสุดยอดเลย เป็นแซ่บดี แต่ว่าเขาบ่หลายเด้อครับกินตามสภาพครับนี่ข้าวปุ้นน้ำครับ พยานอ้วนครับบ่ต้องกินกินแตะกาบ
เขาอันรู้จากหั่นหมูย่อนะโจมี
ใส่ซองแล้ว อยากว่าแม่หาค่าร้องนี่
ครับครับได้ครับ แซ่บบ่จะต้น โจมีเนี่ยเปิดไว้ไปถามมัน
ไหวมันอยู่
ถ้าไปทางขุนบ่เฮ็ดเด้อถ้าไปทางนี้เฮ็ดอยู่เด้อ ถ้าไปทางขุน
เฮ็ดคือเก่าล่ะเฒ่าข่อยสิพาเจ้าเฮ็ดเบิดนั่นล่ะมาได้มีความสุขเฮ็ดเบิด เฮ็ดเบิดกูแนวน่ะเจ้เดือนว่าจะมีความสุข
เอาปลาไปทางผลกันเนาะ
ปลาตัวหนึงบ่
เอามีดมาเนี่ย
ตัวนึงเอาตัวนี้มาเอามาไว้กลางนี่ดิ เอามาไว้กลางที่จะต้องปลาไว้นี่ มะม่วงเหลือหลายอยู่ด้วยหมูยอก็ไม่เลี้ยงไม่นี่เนาะมันนี่หมูยอเอาไป
โจ้ ของพี่ เที่ยงนี่
อะไรจ๊ะ
บอกมาแล้ว ไม่ตั้งแล้วเอาไปให้ฉันนั่งให้ขึ้นบาตังไม่เธอก็
ตั้งกันบนก็ได้กินมาทำโจ้มาให้
ของรับโจมาก
เดี๋ยวพัดมาทางนี้ เมืองเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเบิ่งเด้อครับพี่น้องเพิ่นหิวข้าวครับ จองหมอลำแล้วหิวข้าวครับกับข้าวเพิ่นมึงที่เหรอครับ โอ้ยค่ะค่ะครับ เป็นยังไงเจ๊เจ๊เนี่ยเป็นยังไง โอ้ เจ๊เดือนคือบ่ปากแน่เจ๊เดือนจองหมอลำแล้ว
อย่างดี
เจ๊ไก่ เจ๊ต้อม แซ่บบ่บรรยาบรรย่างเลย มึงที่เหรอครับกับเขาหลังจากจองหมอลำเนี่ย ตกรถเด้อครับแต่ว่าอย่าล้ม แซ่บบ่เจ๊ต้น โอ้ แซ่บบ่ครับเนี่ย
โอ้สุด
โอ้กินเอาน้ำสูงเลยเจ้า
กินเรา กินข้าวไก่ได้ จับแล้วจับแล้ว
แซ่บหลายกินหลายแซ่บหลายกินหลาย
หากินยากแล้วครับตำบักหุ่งใส่บักกอกครับ
จำมงใส่มะกอก
ใส่บักกอกก็คือนี่กินเดือยอยู่ครับ แต่ตำบักหุ่งใส่บักกอกนี่หากินยากครับ ครับผม แต่บักกอกเนี่ยได้กินเดือยอยู่ครับ คุยงานเหมือนเก็บได้กินครับ
เจ้าได้กินไหมเนี่ย
อะไรครับ
มะกอก
บักกอกก็คือนั่นบ่แซ่บครับผมตำใส่บาทก็อะไร บักกอก
ปลากระแซ่บมากกินกันเด้อพี่น้องเด้อ คลิปมาจองหมอลำมาไว้ซ้ำนี้นะครับเด้อกินข้าวก่อนบัดนี้ เอาเบิ่งบัตรหมอลำไปแสดงที่ไปไทยให้เบิ่งอีกเทื่อหนึงพุ่นละ25พฤศจิกา66ให้มาเสียหมี
ครับดีเลย
66เนาะจะไปถ่ายให้เบิ่งอีกพี่น้องมื้อนี้ถ่ายมือมาจอง มามัดจำนะครับโอเคครับ จำข้ามปีเอา ซ้ำนี้ก่อนจัดคลิปนี้ ยูทูบเบอร์
Hey, what's up? Yeah, we're hosting tonight. You free? Yeah. All right. I'll see you there.
It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime? Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking real nice? We'll love to chat right now before I get high. When you gaze into my eyes, I feel like I'm on cloud nine. You bang harder than 4th of July. I think I can go all night, yeah. The way you bite your lips, blush and smile you give. You're just so.